มาแล้วครับนานาครับนะจัดโดยน้าเข้มนะครับ ยังไม่เข้าเลยครับโอ้โหโอ้โหสู้เลยครับนะสู้เลยสู้เลย
ดู มือสวิงนี่กินเต็มนะครับวันนี้ ทั้ง
อย่างน้าโน้ตทำงานแล้วครับนานา มีไซส์ครับค่ำๆมามีไซส์ครับนานา
ปั้นเหยื่อยังไม่ได้ตี ยังไม่ได้ตีเบ็ดนะครับเนี่ย ตีเบ็ดยังไม่ถึงไหนเลย
ดูคันครับ ไม่เข้าเลยครับ ตอนนี้ไม่เข้าเลยหนูอยู่ไกลหนู คันอ่อนครับ ตืดนะ
จัดโดยน้าเข้มนะครับ
คือเลยครับคือนาอย่างเดียวนะ
น้าเข้มบอกว่ามีไซส์นะครับ
ตักเลยครับพ่อ ฮะ บอก
ตกใจนึกว่าไม่รู้
เออนั่นผ่าน
ออกไปแล้วเนี่ย
คุณไปคุณ
เดี๋ยวก็ได้อยู่
เดี๋ยว
มันออกดิ
ยังใส่
คือบ่หลอดแต่บ่เอาหลอดดินะเอาหลอดนี่ เออ
ครับครับครับ ปิดไหลกันเลย ตอนนี้
กำลังผัดหมี่นิดหน่อยนะครับ
บอกโหไหม ฝาออกขางคุณเราไปหาเสือกลง ฝาไป
ปลาไปเสียบ
หาเสือกเนี่ย โอ้โห มามามา มามามา มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วครับ
มาแล้วมาแล้วยอมแล้วยอมแล้ว
มาแล้วครับ ไซส์ 2ครับ เออ เรียบร้อยครับ เออ
ว่าอยากบอกแต่มือ
2 บวกครับ 2 บวกตัวนี้ มาจนได้ครับน้าเข้มครับ
มาเข้มมาเลย
ไอ้ยะ
ไงเป็น
เออเพื่อนนะสองตัวไหน
ปากตั้ง